ประเทศไทยในปี 2026 ได้สร้างความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธ ซึ่งเป็นผลจากยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงแห่งชาติ และการพัฒนากองทัพที่ต่อเนื่องมาหลายปี การพัฒนาขีปนาวุธในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังสร้างสมดุลด้านอำนาจทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย 1. ภาพรวมของโครงการขีปนาวุธไทยปี 2026 ในปี 2026 ไทยได้เปิดตัวโครงการขีปนาวุธหลายประเภททั้งขีปนาวุธระยะสั้น Short Range Ballistic Missiles SRBM ขีปนาวุธระยะกลาง Medium Range Ballistic Missiles MRBM และขีปนาวุธร่อน Cruise Missiles โดยทั้งหมดนี้ถูกออกแบบภายในประเทศเป็นหลัก โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากประเทศพันธมิตรจุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ คือความแม่นยำสูง ระบบนำวิถีหลายชั้น และความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบป้องกันทางอากาศ 2. เทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ โครงการปี 2026 มีการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญหลายด้าน เช่น ระบบนำวิถีผสม Hybrid Guidance System ที่ใช้ทั้ง GPS ระบบ INS Inertial Navigation System และการชี้เป้าหมายด้วยเรดาร์ระยะสุดท้าย
ระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่เพิ่มแรงขับ และทำให้ขีปนาวุธสามารถยิงได้รวดเร็วขึ้น เทคโนโลยี Stealth Technology ในขีปนาวุธร่อนช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ระบบควบคุมแบบ AI ทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางระหว่างการบินได้ 3. ศักยภาพและขีดความสามารถ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่พัฒนาในปี 2026 มีระยะยิงตั้งแต่ 300 กิโลเมตร จนถึงกว่า 1,500 กิโลเมตร ซึ่งทำให้ไทยสามารถครอบคลุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้มากขึ้นความแม่นยำของระบบ SEP Circular Error Probable ลดลงเหลือเพียง 5-10 เมตรต่อเป้าหมายขณะที่ระบบหัวรบสามารถบรรทุกได้ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูง HE และหัวรบเจาะเกราะ 4. บทบาททางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ความก้าวหน้าของขีปนาวุธไทยในปี 2026 ได้ส่งผลต่อดุลอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยสามารถใช้ขีปนาวุธเป็นเครื่องมือป้องปราม Deterrence ต่อภัยคุกคามจากภายนอก และยังสามารถสนับสนุนภารกิจของกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. การป้องกันและการโจมตีพร้อมกัน Offensive Defensive Capabilities
กองทัพไทยได้พัฒนาระบบขีปนาวุธควบคู่ไปกับระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง เช่นการติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกล และระบบต่อต้าน